สำบายดีสาวงามตาอ่อนอุราฝ่าสว่าง
แปดมารยาทดี
อายผู้โสดอ่อยต่อยสาวสำนอยกระบอมี เจ้าผู้แก้มต่างลางอยากส่วนนางมาเป็นครู แก้มกระเฮ็ดตูหลู อายกระเฮ็ดไปลายสมกันให้แท่นนอนาง
ก่อนยังมาเกินให้แท้
เอ้ย
เข่าแท้งเพื่อนแล้ว
สาวงามตาเอ้ยถ้าหากคำขึ้นนี่เอ้ยได้เสียกับผลคนนี้มีความสุขได้แล้วก็อยากได้อย่างเสียกับผลจะหาให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะสาวงามตา
น้ำนะครับเสีย
อีอย่างน้ำแน่
สีเองามตาแม่
ไอ้
ยังไม่ถึงกันนะเดี๋ยวดิ
ของลูกพี่ของลูกพี่
มึงจังไรหอดได้วัดได้มาเดี๋ยวบอกให้เนาะ สามเทียหรอเนี่ย อยากมึงกะเรียน
หยุดเดี๋ยวนี้เสียกำพุน
ใจเย็นเด้ออาย
มึงไปไผกันมึงกล้าซีหนากูนะ
นี่บอ งานที่มึงเสียพวกกูทำ พวกกูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี บนรถตู้ไปเหตุงานแบบนี้ดอกเว้ย
สงสัยอายงามตา
และที่สำคัญ
เอาลุงมันเลย
มึง กับพวกของมึง อย่ามาอยู่กับเมียกู
ไว้ตายแล้ว
ใจเย็นอาย กูต้องไปใส่ใจมัน
ไอ้ยอมบ่ได้ดอกงามตา
ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา บักใครมีแผนมาซีนาดากูตอนโตโตปนี้จะเกือบ และที่สำคัญมึงกล้าดีจังไหนมึงกล้าดีจังไหนมาทีมกู
เขาสุก เขาสุกซื่อๆพี่
เบาๆด้วย
กูคือฟงไก่
เข็นเราหลายขาลอยก็เดี๋ยวผม
ปากเสียต้องกินกับไผ่กู
จัดการมันลูกพี่
สองคน
เมื่อบานปะอาย
บ้านที่ท่อบักนาจืดมึงบังอาจสามหาว กูคือเสียกำพลผู้ที่มีอิทธิพลล้น
ยังมีเรื่องไม่เล่ากันเลยนะ
คนจนจนจะมึงนี่บุญบ่มีสมมาบัติ หวังสิเข้ามากัด โตของมึงต้องถือค้อนบ่บอนหอนหาความตายถึง
ตีกันแล้ว
ติดตามลูกพี่มันไม่ผิดหวังเรื่องตีโคตรนี่
โคตรเจ็บเวลา
โอ้ย ที่มาเอาซองเอาซ่อมหาที่แตกอย่างหาขวมึงเอ้ย
เจ็บปังไรบ่อาย
สองมือมันหันมาเลยเป็นหัวกูอยู่เลยแม่
มื่อนี้เขาเรียนล่ำเรื่องกะลีเขาไปเรียนล่ำเรื่องกระเทยลูกพี่ อย่าบ่แม่นอรซ่อนนี่
อ่อนละช่อนเป็นเมียอายฮักหัวละ
โอ้ยเนาะ
มื่อนี้เป็นเสียกรรมเป็นเสียกรรม
สงสัยกูคิดน้ำเขาอ่องร้องอ่องร้อง
ตั้งสติตั้งสติเสียตั้งสติ
ความโมโหสุสิกัน มึงบังอาจ
อีสาน
ไม่อยากจบ
นี่ขนาดบางอาจสามหาวนะ
เป็นอย่าง
คันว่าซี่หาวหลับแท้
เสียงเบิร์ดเราเพิ่งเห็น เอาไหมเสียเอาไหมเอาไหม
มึงมังอาจสามหาวบักคมสันตาขาวกูบ่ยอมในวันนี้
ค่อยมาค่อย
ศักดิ์ศรีกูสูงเพียงฟ้ามึงยันกูห่วงเมียใส
ย่าง
มึงกะหูอยู่แก่ใจ
ค่อยมาค่อยจ้า
บาขาไหลแห่งนี้มาแล้วต้องเหตุงาน
มาเป็นสิริมงคลให้
ย่านเพิ่นเครื่องคำอายใส่หักสายเพิ่นสิดา
ความหักเมีย
มันนี่ก็ได้เนาะ
มันก็คิดน้ำกูอ่องลองอ่องลองอยู่วัน
ขัดจากสันกับเปลี่ยนเรื่องล้ำซะ
เปลี่ยนลำเรื่องใด
อิทธิพลคนสัวแซ่น้ำแต่อรซ้อน
เอาจะเลิก
แมลง
ความหักเมียกูบ่ยาน
บ่ยานดอกอาย
มึงหักหลายผมเมียมึงมาดิ
งามตา ปล่อยเมียกู
โอ้ยสิ
คนน่าจะบอกช้ำเบาๆเสีย
สีแค่หนูโอ้ย
ตา บ่เลือกว่าระดับใด
เบิ่งไข่แห้งงาม
แม่นผู้ใดสิไปคิด ว่าเหตุงานหนอแนวนี้
กินโตหอมหินหินมาแล้ว
เอาเวจีของแท้อบายภูมิสั้นต่ำ
คนบ้านนอกของน่าจะได้ผิวพรรณดีแท้
บ่ยานบาปบ่ยานกรรม การกระทำสัวสาคือการฆ่าสวัสดกรรม
งามตาตกเข้ามาข้าง
ตา
หัวใจสั่นควันหา
สงสัยเธอที่ตื่นเต้นไปนิดหน่อย
นี่งานขายประเวณีลูกผู้หญิงถูกลวงหลอก
ตายงานดีเลยเว้ย
พอกันที่บ่ทำแล้ว สิขึ้นเมื่อบ้านเขา
มาครับ
เอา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 
อาย
อีนี่เนาะ
บ่เอาเงินแบบนี้อย่ามาไกลกระสังตาม
โอ้ย <coughs> ขันจะลองคือสิยาม ขอถามแน่สิเอาไผหรือสิกลับขึ้นไปถูกน้ำหัวบุคคลนี้ มาเอาดีกับพี่เสียสิพารวยมีรถขี่ สี่พา
ปล่อยเมียกู
สี่พาปี
เอวดีมาก
สี มีแห้งตัวน้องลา สิพาน้องขึ้นนางโยน คนงาม ขอถามสักคำแหน่ ระหว่างเสียกับคนคนนี้คนที่สามารถมีแก้วแหวนเงินทองกันจะได้ถูกสิ่งทุกอย่างอยากได้ยังไปซีเอาเลยในห่างไอ้ที่ซื้อให้เบิด ตั้งจากผัวของเธอ ไร้ซึ่งอนาคตคนทุกๆอย่างๆการศึกษาต่ำต้อยความรอหน่อยกระบอมี ถ้าหากมันมีปัญญาอีหลี มันมาพาเมียของมัน ดันด้นเข้ามาหาเหตุการณ์เหตุงานอยู่บาคาลายแห่งนี้หรอวะเฮ้ย ลองเหลือมึงดูจะเอาผู้ใดกันฮะ
ถึงงามตาสิจน แต่ก็บ่ยอมขายโตเด็ดขาด อย่าคิดอย่าฝัน ว่างามตาสิยอม
อีบึก นอกจากมึงสิบึกแล้วสมองมึงยังงออยู่นะ มึงมาสถานที่แห่งนี้ มึงมามาขายเนื้อขายโต มึงสิมาขายพวกมาไล่ปะฮะ ไป ลากข้อหัวก็ไม่ไปค้างไปเนี่ย
งามตา
ปล่อยงามตา
ถ้ามันเห็นเดือนเห็นตะวันโดยเด็ดขาดถ้ามันตุกติกขามันทิ่ม
งามตา
จับมันไว้
ปล่อย
ปล่อยกู
จับมันไว้ประคมสันกุศลตัวดำมัน
งามตา
ไปไปเสียเสียไปไป
เอ้ยความสาร
ไปดูเลย ไปเร็ว
มึงสิแหก